สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็ วันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะฮะ อำเภออะไรอำเภอบางสะพานไหม อำเภอบางสะพานนี่เจ้าของรถอยู่นี่นะฮะ ก็ ไม่ต้องถามอีกนะว่ารถทำไมพวงมาลัยซ้ายผมใช้กล้องหน้านะผมใช้กล้องหน้ามันจะกลับกัน รถเมืองไทยนะครับรถเมืองไทยผมขี้เกียจตอบคำถามแล้ว ก็มันไม่มีคนถ่ายให้ พอดีให้ทีมงานทำงานได้เต็มที่ไงผมก็ พยายามถ่ายคลิปไปดูอันนี้ผมอยู่ด้านซ้ายของรถนะ พวงมาลัยอยู่ขวาแต่ไม่ต้องถามนะหัวนี้ไม่ขายนะครับหัวนี้เขาไม่ขายนะฮะ หัวนี้ไม่ขายนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า ผมจะใช้เวลากี่วัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ บ่ายโมงครึ่งกว่านะฮะบ่ายโมงครึ่งกว่า ก็เดินทางมาถึงเมื่อเช้าออกจากบ้านสายไปหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นเจ้าซีรีส์700นะฮะซีรีส์700หัวเครื่องเกียร์เดินระบบลมถังคัสซีด้วยนะฮะก็เดี๋ยวพาเดินดูหัวดีกว่า นี่นะฮะ หัวอยู่นี่แล้วหัวสีเขียวสวยอยู่นะฮะสีเขียวสวยอยู่คันนี้ ก็ ผมจะตั้งเป้าไว้สัก6 วันดีกว่าคันนี้6 วันนะฮะ6 วัน 6 วันว่าผมจะกระเด้งไหม เดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับเดี๋ยวมารอรับชมกัน นะฮะสายกระเด้งมาถึงที่แล้วก็เดี๋ยวจะจัดให้อย่างสาสมแน่นอน นะครับก็เดี๋ยวรอรับชมกันว่าออกมาแล้ว จะตามคอนเซปต์ไหมจะหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอรับชมคันนี้ตั้งไว้6 วัน6 วันพอนะ6 วันพอ ก็วันนี้กะว่าจะรื้อหัว ลงก่อนนะฮะรื้อหัวลงก่อนอันนี้คือด้านขวาของรถนะครับคือด้านขวาของรถนะครับ ก็ นี่นะฮะเปิดมาก็จะเจอพวงมาลัยแบบนี้นะฮะด้านขวาบางทีเวลาผมใช้กล้องหน้าถ้านั่งมันจะเหมือนด้านซ้ายนะฮะเป็นรถซ้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้จะเริ่มรื้อหัวลง เคลียร์หน้างานออกนะครับพอดีทางเจ้าของรถได้รื้อเครื่องออกไว้รอเรียบร้อยแล้ว ว่างนะฮะว่างก็รอผมรื้อเครื่องรื้ออะไรออกไว้รอเรียบร้อยก็ เดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับจัดให้อะไรก็รออยู่นี่แล้วนะฮะ อะไรรออยู่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะ วันนี้วันแรกที่จังหวัดประจวบอำเภอบางสะพานนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรมันเป็นหมู่บ้านไหม
มอละสวบครับมอละสวบ
มอระสวบ
ม
ระสวบ
ละจวบ
มรสวบ
มอละสวบ มอละสวบนะ เดี๋ยวผมพูดผิดแบบอำเภอพยุหคีรีอีกมันเป็นพยุหคีรี <laughs> เพราะเขาก็หาผมไม่ถูก มออะไรนะ
มอละสวบ
มอละสวบ มอละสวบนะถ้ามี FC แถวนี้ก็เข้ามาเที่ยวเล่นได้เข้ามาเที่ยวเข้ามาหาผมได้ใช่ไหมได้เจ้าของอนุญาตแล้วต้องถามเจ้าของก่อนก็ เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะครับเข้ามาเที่ยวถ้ามีไม่มีก็ถ้าอยู่ไกลก็ไม่ต้องมานะครับบางทีโอ้โหอยู่ไกลบางทีมาหาผม300กว่าโลเขาขี่รถมาน่ะ ก็ไม่ต้องมานะฮะก็รอจ้างงานเดี๋ยวผมไปหาเองก็ได้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยแต่ หัวนี้บอกไปแล้วไม่ขายนะครับไม่ต้องโทรมานะฮะไม่ขายนะครับผมถามเจ้าของแล้วก็คือเขาจะเก็บไว้นะครับ หัวก็สวยอยู่ไม่ขายนะฮะก็รอรอบหน้าแล้วกัน รอรอบหน้านะฮะรอรอบหน้า เครื่องก็รื้อออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อหัวรื้อคันหน้าแล้วก็จะเริ่มถ่างกระซีนะครับงานที่จะต้องทำอย่างแรกเลย นะฮะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ขอคนละ1แชร์นะฮะอย่าลืมนะครับแล้วก็ นี่เลย จะเปลี่ยนโฉมเป็นเจ้า S700 หรือ C700 นะครับ เครื่องคู่ตัวก็เป็นเจ้า E13C นะฮะเป็นเจ้า E13C นะฮะ E13C นะครับ E13C เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ7 speed เดินหน้านะฮะ7 speed เดินหน้า รวมเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์8นะครับเป็น8เกียร์นะครับเกียร์เดินหน้ามี7เกียร์นะฮะ เครื่องก็เป็น E3C คันนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับเทอร์โบไฟฟ้าเทอร์โบไฟฟ้าดูยังไง ก็ผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะฮะดูแป๊บตัวนี้ถ้าแป๊บตัวนี้มีอันเดียวเป็นเทอร์โบไฟฟ้า แต่ถ้าแป๊บตัวนี้มี2อันก็คือเป็นเทอร์โบลมเพราะว่าแป๊บอีกเส้นหนึ่งคือจะเป็นลมไปสั่ง รีเลย์นะครับไปสั่งรีเลย์ลมนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องดูของก็ให้ดูแบบนี้นะฮะ แบบนี้ก็โอเคพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ อุปกรณ์ควบคู่ที่ต้องใช้นะฮะก็นี่ใช้ได้ คันหน้าถ้าเป็นไปได้นะฮะคันหน้าเป็นไปได้ให้เอาเป็นตัวหนานี่มาเลย ตัวหนาดูยังไงนี่นะฮะ คานมันจะหนาขึ้นมาแบบนี้ รถเราก็จะได้สูงขึ้นนะครับสูงขึ้น มันก็จะไม่เตี้ยมากนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูอุปกรณ์นะฮะพวกขาบังโคลนแบบนี้นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยที่เราต้องใช้ก็สวยอยู่ ก็พอได้นะครับพอได้นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรสายกระเด้งมาถึงที่แล้วนะครับถ้ามี FC แถวนี้ก็เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะครับ ฮะ เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะฮะเข้ามาเที่ยวเล่นได้แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม